สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำแกงขี้เหล็กกะทิใส่ปลาช่อนนะคะ เตรียมเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม เกลือเม็ด แล้วก็มะเขือพวงนะคะ โขลกๆให้ละเอียดเลยนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่หัวกะทิลงไป แล้วก็นำเครื่องแกงลงไปคั่วค่ะ คั่วกับกะทินะคะ สักพักนะคะ ก็ปรุงรสด้วยชูรสค่ะ จากนั้นนะคะ เติมหางกะทิลงไปค่ะ
กำลังบูดกับบ่บูดกะ
มันบูดแล้ว
หัวมันนั่น
มันข้นมันแข็ง
มะเขือพวงนะคะ เราจะทุบให้แตกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ส่วนปลาช่อนนะคะ เราล้างแล้วก็หั่นให้เรียบร้อยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่ปลาช่อนลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยคนอร์ก้อน 1 ก้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำผักขี้เหล็กนะคะ ที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ผักขี้เหล็กนะคะจะมีรสขมนะคะ เราจะทำการต้มนะคะ 2 น้ำนะคะ เพื่อล้างความขมออกไปนะคะ หลังจากใส่ผักขี้เหล็กลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอให้น้ำเดือดสักพักค่ะ ก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ